คุณกนกวรรณมีเทคนิคในการอ่านข้อสอบยังไงให้รู้ประเด็นที่โจทย์ถามไหมคะ
อืม
อ่าอันนี้เพิ่งสอนเรื่องคิดข้อสอบไป อย่างแรกคือเราก็ไปดูคำถามก่อน
ครับ
ว่าคำถามเนี่ยเขาต้องการถามอะไรอ่าส่วนจริงๆคำถามเนี่ยบางทีอาจจะมีแค่สองคำถามแต่มันจะมีประเด็นซ่อนอยู่ระหว่างทาง
อือฮึ ครับ
แบบนี้การที่เราจะเจอประเด็นซ่อนที่อยู่ระหว่างทางต้องอาศัยการฝึกทำข้อสอบเก่า
อืม
พอเราฝึกทำข้อสอบเก่าเราจะรู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยเวลาเขาเฉลยธงมันมีประเด็นนี้ซ่อนอยู่ด้วยนะเราต้องตอบประเด็นนี้ด้วยนะนะคะแบบนี้เราก็จะจับประเด็นได้จากเหมือนกับจากหลุมพรางที่เราเคยเจอที่เราเคยหาไม่เจอแล้วเราไปเจอในตอนที่เราทำดูเฉลยธงอะเราก็เจอแล้วอ้ออันนี้เราตกไปมันก็จะเริ่มค่อยๆจับประเด็นได้เองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
อืมอาศัยการฝึกฝนค่ะหนึ่ง
ครับเดี๋ยวขอเสริมอาจารย์ตัวนิดนึงคือการจับประเด็นนะครับมันคืออีกหนึ่งทักษะ
อืม อืม
มาถูกทางแล้วไม่มีอะไรมากไปกว่าการทำซ้ำนะอ่านวันนี้ปุ๊บอ้าวจับประเด็นไม่ได้ก็ดูธงนะครับก็คือตอบไปมั่วๆก่อนแล้วก็ไปดูอ่าตอบผิดลองทำใหม่นะถ้าถ้าจะวัดตัวเองว่ามันมีพัฒนาการไหมอ่ะให้ทำข้อเดิมว่าข้อเดิมเราจับประเด็นได้ยังถ้าข้อเดิมเราจับประเด็นได้ก็ให้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีพัฒนาการแล้ว
อืม อืม
นะเราค่อยข้ามไปไปข้อใหม่ไปข้อใหม่มันก็อาจจะเจอสถานการณ์เดิมก็ไม่ต้องเสียใจมันคือเรื่องธรรมดาทำไปเรื่อยๆทุกวันที่จริงทำทุกวันเนี่ยหนึ่งสัปดาห์นักเรียนจะเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้นเองนะเปรียบไปเหมือนกับอะไรเหมือนอาจจะเป็นหญิงสาวน้อยนะครับที่แบบเอ่อนะไปเจอชายหนุ่มนะครับเอ่อพูดอะไรต่างๆแล้วก็นึกว่าเขาจริงใจไปซะหมดนะครับพอเริ่มโดนโกหกบ้างนะครับเดินโดนดุบ้างโดนทำไม่ดีบ้างก็สาวน้อยคนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้นว่าอ๋อเวลาชายหนุ่มบอกว่าคิดถึงเนี่ยแล้วบอกให้ไปหาที่ห้องเนี่ยความจริงมันคืออะไรกันแน่นี่ขอฉีกนึกออกไหม <laughs> นะครับถ้าเป็นแบบสาวน้อยแบบเออแบบใสๆนะเออเขาบอกโอ้คิดถึงจังนะก็นึกแบบใสๆไงปรากฏเขาชวนไปห้องเนี่ยถ้าใครโตมาระดับหนึ่งก็จะเริ่มเข้าใจอ๋อไอ้นี่มันคิดไม่ดีไม่ร้ายกับฉันแล้วนะอ่าหรือเขาบอกว่าคือคือเหมือนกับถ้าถ้านักเรียนโดนหลอกบ่อยๆนะครับแต่โดนโดนหลอกโดยข้อสอบอะนะแรกๆมันก็รู้ไม่ทันหรอกเดี๋ยวสักพักก็รู้ทันเองอ่ามันจะเกิดความระมัดระวังเข้ามาเองนะฮะ